ก็พบศิษยาภิบาลนะครับในวันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับ วันนี้ที่เราจะอยู่กับพระเจ้าเพื่อศึกษา ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้านั้นอยู่ในหนึ่งซามูเอลบทที่สองข้อที่สิบสองจนกระทั่งถึงข้อที่สามสิบหกนะบทที่ สองข้อที่สิบสองถึงสามสิบหกซึ่งเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ เอ่อหนูน้อยซามูเอลที่ยังเล็กอยู่กับโฮฟนีและฟีเนหัสซึ่งเป็นลูก คนหนุ่มซึ่งเป็นลูกชายของเอลีมหาปุโรหิตนะครับทั้งสองคนชีวิตที่พระคัมภีร์บันทึกในตอนนี้นั้นก็แตกต่างกันจากหน้ามือกับเป็นหลังมือสีดำกับสีขาวเลยมาดูนะครับชีวิตนะครับข้อประการสามข้อคิดด้วยกันข้อคิดที่หนึ่งคือโฮฟนีและฟีเนหัส นะชีวิตของเขาเป็นอย่างไรบ้าง หนึ่งจุดหนึ่ง ชีวิตเขาล้มเหลวครับอยู่ในข้อที่สิบสองนะฮะบุตรฝ่ายบุตรทั้งสองของเอลีเป็นคนอันธพาลและเขาไม่ได้เชื่อนับถือพระเจ้า เป็นไปได้อย่างไรครับเขาเป็นลูกของมหาปุโรหิตที่ยิ่งใหญ่ นะครับแต่ว่าปรากฏว่าเป็นคนเกะกะเกเรแล้วยังไม่ เชื่อถือในพระเจ้ารู้จักกับพระเจ้าอย่างแท้จริงไม่เพียงเท่านั้นในข้อที่ยี่สิบสอง นะข้อยี่สิบสองบอกว่า เอ่อ ว่าเขา เข้าหาหญิงที่ปฏิบัติอยู่ที่ทางเข้าเต็นท์นัดพบก็คือทำผิดเรื่องการล่วงประเวณีและในบริเวณพระวิหารด้วย ซึ่งบาปทั้งสองนี้ถือว่าเป็นบาปที่ ที่พระเจ้านะ เอ่อกล่าวโทษ ทั้งสองคนนี้นะครับ เป็นไปได้อย่างไร สิ่งหนึ่งเราเรียนรู้ในที่นี้ชีวิตพ่อแม่รักพระเจ้า สัตย์ซื่อไม่แน่เสมอไปว่าลูกจะ ทำไมครับจะติดตามทางของพระเจ้า พ่อแม่นะจะต้องดูแลเอาใจใส่ อธิษฐาน อบรมหมั่นสั่งสอนตักเตือนและลงวินัยลูกเพื่อให้ลูกเองทำไมครับ อยู่ในทางของพระเจ้า หนึ่งจุดสอง ครับการรับใช้ก็ล้มเหลวอยู่ในข้อที่สิบสามถึงข้อที่สิบเจ็ดให้เราอ่านนะครับทั้งสองคนไม่ได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าไอ การถวายเครื่องบูชา นะพิธีกรรมต่างๆนะครับแต่เขาเองกลับเลี่ยงไปเพื่อหากำไรคือเอาเนื้อดิบมาเพื่อที่จะไปขายเอาเงิน หนึ่งจุดสาม ครับครอบครัวล้มเหลว อยู่ในข้อที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าเนื่องจากเวลาเราไปอ่านเอง พ่อแม่เขาชราแล้ว แล้วจะต้องมอบหน้าที่ตำแหน่งมหาปุโรหิตให้กับเขาแต่ว่าลูกของเขาทั้งสองคนกลับ ประพฤติตัว เกเรแล้วพ่อแม่เตือนแต่ปรากฏว่าเขาไม่ยอมฟัง เพราะฉะนั้นชีวิตในครอบครัว นะครับ ที่ไม่ฟังพ่ออบรมสั่งสอนเขาจะเชื่อฟังพระเจ้าไม่ได้ ให้เรามาดูชีวิตของเด็กน้อยคนที่ชื่อซามูเอลซึ่งอายุ ยังน้อยอยู่ถูกแม่พ่อนำมาที่พระวิหาร ถวายให้กับพระเจ้า นะครับเขามีชีวิตอย่างไรบ้างนะครับ มีอยู่สามข้อคิดด้วยกัน สองจุดหนึ่ง คือการรับใช้ที่ดี อยู่ในข้อที่สิบแปด นะครับซามูเอลปฏิบัติอยู่ต่อ พระพักตร์พระเจ้าหมายถึงเขา ติดตามเอลี เป็นเหมือน พ่อฝ่ายวิญญาณที่คอยอบรม เทรนเขา สอนเขาว่าเขาควรจะปฏิบัติอย่างไรในเรื่องเกี่ยวข้อง กับการถวายเครื่องบูชากฎระเบียบต่างๆนะครับ โอเค แล้วสวมเอโฟดเอโฟดนั้นเป็นเสื้อที่สำหรับ ใช้สำหรับแต่งกายของปุโรหิตซึ่งมีความหมายซึ่ง ถ้าเราอยากจะรู้ให้เราไปอ่านเพิ่มเติม นะครับได้ ใน ข้อความตอนเอ่อเราไปค้นดูนะครับโอเค แม่ที่ดี สองจุดสอง ครับ ในข้อที่สิบเก้าฝ่ายมารดาเคยเย็บเสื้อเล็กๆนำมาให้เขาทุกปีเมื่อนางขึ้นไปพร้อมกับสามีเพื่อถวายเครื่องบูชาประจำปีแม่ แม่เนี่ยไปถวาย เข้าเฝ้านมัสการพระเจ้าทุกๆปีประจำสม่ำเสมอ แล้วนั่นเป็นหลักประกันอย่างหนึ่งว่าพ่อและแม่ทั้งสอง คนของใช่ไหมครับโดยเฉพาะแม่นะครับ มี ส่วนที่ทำให้เด็กน้อยคนนี้ได้เติบโตขึ้นได้เป็นลูกที่ดี แม่นั้นมีอิทธิพลสำคัญมาก แม่นั้นเป็นเหมือนอย่างแม่พิมพ์ของลูก แม่นั้น มีส่วนในการที่จะอบรมสั่งสอนลูกในทางของพระองค์เพราะฉะนั้น เราใช้บทบาทความสำคัญ จุดเด่น นะข้อนี้ของความเป็นแม่ที่จะช่วยลูกของเรานะครับ สองจุดสาม ครับชีวิตจิตวิญญาณของเขาเป็นอย่างไรครับอยู่ในข้อที่ยี่สิบเอ็ด นะครับในข้อที่ยี่สิบเอ็ดบอกว่า กุมารซามูเอลก็เติบโตขึ้นเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าหมายถึงในสายพระเนตรของพระเจ้าก็คือเรื่องของจิตวิญญาณ คงไม่ใช่หมายถึงร่างกายแน่นอนนะครับ สองจุดเอ่อเอ่อ ยี่สิบหกข้อยี่สิบหกฝ่ายกุมารก็เติบโตขึ้นหมายถึง เติบโตขึ้นทั้งด้านฝ่ายร่างกาย และเป็นที่ชอบมากขึ้นจำเพาะพระพักตร์พระเจ้าหมายถึงฝ่ายวิญญาณ และต่อหน้าคนทั้งปวงคือฝ่ายทางด้านสังคม นะพระเจ้า ชีวิตของพวกเราคริสเตียนจะต้องเติบโตไม่เพียงแต่ฝ่ายกายเท่านั้นที่แข็งแรง เติบโตพัฒนาแล้วรวมทั้งชีวิตเรื่องของพระเจ้าเรื่องของฝ่ายวิญญาณ และเรารู้ได้ยังไง คือพระเจ้า พอพระทัย ในที่นี้บอกกับพวกเราว่าชอบมากขึ้นหมายถึงมีการอะไรครับ เติบโตขึ้น ชอบมากขึ้นคำว่าขึ้นหมายถึงมีการปรับเปลี่ยน มีการ เพิ่มเติม นะจากสิ่งที่มีอยู่ นะพวกเราคริสเตียนเราจะต้องมีการพัฒนาไม่เพียงแต่ร่างกายแต่รวมทั้งจิตวิญญาณความสัมพันธ์ที่มาจากพระเจ้าพระวจนะของพระองค์การอ่านพระคัมภีร์การศึกษาพระคัมภีร์ทุกๆวันที่จะช่วยพวกเราให้ เติบโตพัฒนาขึ้นในเรื่องพระเจ้าและไม่เพียงแต่ ในสายพระเนตรของพระเจ้าที่พระองค์เห็นแต่ต่อหน้าคนทั้งปวงแม้กระทั่งคนอื่น ที่ไม่นะที่เป็นพี่น้อง ที่เป็นคริสเตียน ทุกคน และรวมทั้งคนที่ไม่เป็นคริสเตียนเห็นรู้เลยว่าชีวิตของ ซามูเอลนั้นมีการเปลี่ยนแปลง อันนั้นเป็นชีวิตของซามูเอล ให้เรามาดูประการที่สามครับในประการที่สามนี้คือพระเจ้าทรงกล่าวโทษทรงลงโทษและแต่งตั้ง นะผู้นำใหม่ สามจุดหนึ่ง ทรงกล่าวโทษอยู่ในข้อที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า นะให้เราอ่าน ข้อที่ สามจุดสอง ทรงลงโทษเขาเขาเองจะรับโทษ นะทั้งสองข้อนี้เราได้เห็นความจริงว่าเห็นถึงความยุติธรรมของพระเจ้าเมื่อมนุษย์ทำผิด พระเจ้านั้นจะทำไมครับจะลงโทษแต่ก่อนที่พระเจ้าจะลงโทษนะครับถ้าเราดูในข้อที่ เอ่อ เอ่อข้อที่ นะครับ ยี่สิบเจ็ด ข้อยี่สิบเจ็ดบอกว่าพระเจ้าส่งบุรุษของพระเจ้ามาเพื่อที่จะบอกกล่าวตักเตือนก่อนพระเจ้าไม่เคยเตือนบอกแจ้งให้กับพวกเราทราบ นะ ก่อนที่จะมีการลงโทษผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะพระเจ้ายุติธรรมเมื่อเราทำผิด พระเจ้าจะเตือนถ้าเราไม่กลับใจพระเจ้าจะลงโทษกับเราแน่นอน สามจุดสาม ครับทรงเลือกคนใหม่เข้ามาแทน พี่น้อง พระเจ้าได้เลือกซามูเอลขึ้นมา และไม่เพียงแต่เลือกเท่านั้นในข้อที่สามสิบห้าเราจะ เมื่อพระเจ้าทรงเลือกและทรงใช้เรานะครับพระองค์จะทรงสร้างพันธสัญญา นะครับ นะเราจะสร้างพงพันธุ์ใหม่พงพันธุ์มั่นคงให้เขาและเขาจะดำเนินอยู่ต่อผู้ที่เราเจิมไว้เป็นนิจ พระเจ้าจะทำพันธสัญญากับเราถ้าเราเองตั้งใจสัตย์ซื่อกระทำตามสิ่งที่พระเจ้าทรง เอ่อ บอกเรา นะ ในข้อสามสิบห้าเราได้เห็นถึงว่าคุณลักษณะที่พระเจ้าเลือก หรือคุณลักษณะที่นะครับพระเจ้าจะใช้ แต่งตั้งคือ เป็นปุโรหิตผู้สัตย์ซื่อของเรา และอันที่สอง กระทำตามสิ่งที่มีอยู่ในใจ ในจิตในใจ ของเราหมายถึงคนที่สัตย์ซื่อ รับใช้อย่างสัตย์ซื่อ นะแล้วเชื่อฟัง นั่นเป็นหัวใจ นะ หัวใจของการที่จะพระเจ้าใช้หัวใจของคนที่เป็นผู้นำ คือสัตย์ซื่อและเชื่อฟัง นะครับ ก็ ฝากข้อคิดให้กับพวกเราไปคิดใคร่ครวญเราได้เรียนรู้พระลักษณะของพระเจ้า และ กับ จากชีวิตของเอลีอย่างไร บ้างในข้อที่ยี่สิบให้เราไปคิด เนื้อหากว้างแต่ให้พวกเราไม่ต้องหนักใจ เราได้เรียนรู้เรื่องใดจุดใดข้อใดตอนใดให้นำข้อนั้นข้อคิดนั้นมาคิดใคร่ครวญดูขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคน